มากินตำข้าวปุ้นยั่วๆมีน้องหมา กินผัก
กินเล
มีข้าวปุ้นอืม
ย แซ่บบ่
ฮะ
อ่า มานั่งกินอยู่แคมหนอง
อืม
อืม อืม ใส่ผักนำ ใส่ผักนำ
กินแบบอยู่เขาไก่แถวน้อง
ธรรมชาติเพิ่นกิน อันนั้นโคก
ไก่
<laughs> อันนี้น้อง
น้ำ
อืม เอิ้นยายมากินแหน่
ยายมากินเด้อบ่ได้ยิน
<laughs> ว้าว แซ่บบ่
กินข้าวปุ้นนำอาหลิงเด้ออืมยั่วๆแซ่บคักแถวหนองน้ำ
แคมน้องน้ำ เยี่ยม
เยี่ยม
ยาย
บาย